ณี บุญบั้งไฟด้วยค่ะ แต่ว่าตอนนี้นกอยู่ที่พระมหาเจดีย์ชัยมงคลค่ะ พระธาตุเจดีย์ที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานค่ะ วันนี้เราจะเริ่มต้นการท่องเที่ยวจังหวัดร้อยเอ็ดด้วยการเข้าไปสักการะพระธาตุในพระมหาเจดีย์ชัยมงคลกันก่อน เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ พระมหาเจดีย์ชัยมงคลตั้งอยู่ที่วัดผาน้ำทิพย์เทพประสิทธิ์วราราม ในอำเภอหนองพอก เป็นพุทธสถานที่งดงามด้วยการผสมผสานศิลปกรรมร่วมสมัยของภาคกลางและภาคอีสาน พระอาจารย์ศรีมหาวิโร ศิษย์พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ซึ่งเป็นผู้ดำเนินการสร้างเพื่อให้เป็นศูนย์กลางการฝึกอบรมวิปัสสนากรรมฐานค่ะ ตัวอาคารพระมหาเจดีย์ชัยมงคลทาสีขาวสะอาดตา ตกแต่งด้วยสีทองเหลืองอร่าม ลวดลายตระการตาค่ะ ส่วนยอดมหาเจดีย์ทำด้วยทองคำ รายล้อมด้วยเจดีย์องค์เล็กๆอีกแปดองค์ตามทิศทั้งแปดทิศค่ะ เมื่อเข้ามาภายในก็จะเห็นว่าองค์พระมหาเจดีย์แบ่งออกเป็นทั้งหมดหกชั้น ซึ่งแต่ละชั้นก็ตกแต่งอย่างสวยงามด้วยภาพปริศนาธรรม ภาพจิตรกรรมฝาผนัง เรื่องมหาเวสสันดรชาดก ทศชาติชาดก รูปพระพุทธประวัติลวดลายไทย รูปเหมือนสลักหินอ่อนของพระเกจิอาจารย์อีสานหนึ่งร้อยเอ็ดองค์ และก่อนที่เราจะขึ้นไปชั้นต่อๆไปนะคะ ชั้นแรกตรงนี้เรามากราบไหว้หลวงปู่ศรีกันก่อนค่ะ ขณะนี้นกอยู่บนชั้นสามของพระมหาเจดีย์ชัยมงคลแล้วนะคะ นกนัดกับผู้ที่จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของพระมหาเจดีย์ชัยมงคลกับเราด้วยค่ะ เดี๋ยวลองไปด้านนู้นกันค่ะ และตอนนี้นกอยู่กับผู้ที่รู้เรื่องราวของพระมหาเจดีย์ชัยมงคลแล้วค่ะ หมวดจุดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หมวดจุดนี่แหละค่ะคุณผู้ชมที่จะพานกแล้วก็คุณผู้ชมนะคะ ไปชมในชั้นต่างๆของพระมหาเจดีย์ชัยมงคลที่นี่นะคะ แล้วก็พร้อมกับเล่าเรื่องราวของที่นี่ด้วยคร่าวๆนะคะอย่างชั้นนี้ชั้นสามมีอะไรบ้างอะคะ
คร่าวๆนะครับ ก็จะ ครับ ชั้นที่สามในเจตนาของผู้สร้างจริงๆคือต้องการให้เป็นที่ปฏิบัติธรรมนะครับเป็นชั้นอุโบสถนะครับ
ค่ะ
ซึ่งชั้นนี้ จะมีรูปปั้นเหมือนของเกจิอาจารย์ดังระดับประเทศนะครับ วัดสายวิปัสสนากรรมฐานนะครับจำนวนร้อยเอ็ดรูปก็ตามชื่อจังหวัดร้อยเอ็ดเลยนะครับตรงนี้
ค่ะ อ๋อพอดีเป๊ะเลยนะคะ
ครับผมให้เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดร้อยเอ็ดเลยครับ
ค่ะ
คือ ที่ปฏิบัติธรรมของชาวพุทธเรานะครับเป็นชั้นอุโบสถนะครับซึ่งมีพระพุทธชินราชนะครับเป็นองค์ประธานนะ
ค่ะ ที่เรามาเดินตรงนี้นี่คือชั้นไหนคะ
ชั้นที่สี่นะครับชั้นที่สี่นี่เป็น เป็นชั้นที่สามารถออกข้างนอกได้แล้วก็ชมทัศนียภาพข้างนอกนะ
เอ๊ะแล้ววัดพระมหาเจดีย์ชัยมงคลนี่เอ่อประวัติความเป็นมาเป็นยังไงอะคะหมอจุดคะ
มีผู้มาถวาย พระบรมสารีริกธาตุให้ชิ้นหนึ่งนะครับ
อ๋อเหรอคะ
ครับในที่ประชุมก็เลย ตัดสินใจว่าเราจะเอาไว้ที่ไหนเลยได้ให้ทางพระเดชพระคุณหลวงปู่ศรีเนี่ยสร้างพระมหาเจดีย์ตรงนี้ให้
พระมหาเจดีย์ชัยมงคลคือเป็นวัดหรือเปล่าคะเพราะว่าเวลาดูจากภายนอกเราเรารู้สึกว่ามันมันเป็นเพียงแค่เจดีย์ที่สร้างขึ้นมาจริงๆแล้วมันคือวัดใช่ไหมคะ
เป็นวัดถูกต้องตามกฎหมายนะครับมีเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะครับเราได้
ค่ะ
ใบตาตั้งวัดมาถูกต้องนะครับ ซึ่งสถานที่ตั้งของเรานั้นนะครับเป็นที่สูงสุดของเขาเขาเขียวแห่งนี้นะครับ
ชั้นต่อไปที่เราจะขึ้นไป
เป็นชั้นที่ห้า
ค่ะ
ชั้นที่ห้าและที่สำคัญคือชั้นที่หกแต่เราชั้นห้านี้ยังไม่ดำเนินการ
อืม
แต่ว่าเจตนาของผู้สร้างคือต้องการให้ทำเป็นพิพิธภัณฑ์ ของพระเดชพระคุณหลวงปู่ศรีซึ่งเป็นประธานในการก่อสร้างเป็นต้นว่าบาตรบงจีวรจุดนี้ยังยังไม่ดำเนินการนะครับ
กำลังเอ่อกำลังเตรียมตัวดำเนินการก่อสร้างอยู่นะคะแต่ไม่เป็นไรถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราเดินชมรอบๆชั้นสี่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นหกเลย
กำลังจะดำเนินการ ครับผม ครับผม
เมื่อเดินบันไดเวียนจากชั้นสี่ขึ้นไปอีกหนึ่งร้อยสิบเก้าขั้น คุณผู้ชมก็จะได้สักการะพระบรมสารีริกธาตุมิ่งมหามงคลที่ประดิษฐานอยู่ภายในห้องโถงรูประฆังแปดเหลี่ยม และสิ่งที่นกสัมผัสได้ก็คือความสงบเย็นให้ความรู้สึกเหมือนได้ขึ้นมาอยู่บนสวรรค์ยังไงอย่างนั้นเลยล่ะค่ะ
ใหญ่ๆจริงๆเนี่ยคือพระบรมสารีริกธาตุจริงๆนะครับ
อ๋อ
แต่ข้างนอกบริวาร ข้างนอกเยอะๆนั้นคือบริวารของ ของสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นต้นว่ามุขพระโมคคัลลานะ
ค่ะ
พระสารีบุตร
ค่ะ
ที่ธาตุของ เกจิอาจารย์ดัง
ค่ะ
ของภาคอีสานของสายวิปัสสนากรรมฐาน นำมาบรรจุตรงนี้ทั้งหมดนะครับ
วันนี้ขอบคุณหมวดจุดมากๆเลยนะคะที่พานกและคุณผู้ชมได้เที่ยวรอบๆพระมหาเจดีย์ชัยมงคลค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับผมกาหน้าเชิญใหม่นะครับ
ยินดีมากเลยค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวตอนนี้เราพักกันสักครู่เดียวก่อนนะคะช่วงหน้านกจะพาคุณผู้ชมไปตามหาบั้งไฟกันที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะเราจะไปดูกันว่าบั้งไฟหมื่นบั้งไฟแสนบั้งไฟล้านเขาทำกันอย่างไรที่อำเภอพนมไพรสักครู่เดียวค่ะ
พาเที่ยวไปชิมไป
สุขสันต์วันเกิด Happy birthday to you. ยินดีด้วยครับ Celebrate eighty years of Thai Pride. ยินดีด้วยครับ
สิงห์คอร์ปอเรชั่น and Chelsea Football Club.
See you in Bangkok.
พาเที่ยวไปชิมไป
บุญบั้งไฟของชาวพนมไพรเริ่มต้นที่วัดกลางอุดมเวทวัดเก่าแก่ที่มีปูชนียสถานสำคัญอย่างองค์พระมหาธาตุเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่มีอายุเก่าแก่นับพันปีนี้เองค่ะ ชาวอำเภอพนมไพรมีความเชื่อและความศรัทธาว่าองค์พระมหาธาตุเจดีย์มีความศักดิ์สิทธิ์ช่วยปกป้องคุ้มครองลูกหลานทุกคนในชุมชนให้อยู่เย็นเป็นสุขและรอดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงค่ะ จึงร่วมกันนำบั้งไฟมาร่วมจุดถวายเพื่อสักการะบูชาองค์พระมหาธาตุกลายเป็นประเพณีที่ปฏิบัติสืบต่อกันมานับร้อยร้อยปีเลยค่ะ นอกจากได้มาไหว้พระธาตุแล้วนะคะวันนี้นกก็ยังจะมีโอกาสได้ไปชมวิธีการสาธิตการทำบั้งไฟของชาวพนมไพรด้วยค่ะ ช่วงนี้นกจะพาคุณผู้ชมไปชมวิธีการทำบั้งไฟค่ะแต่ว่าก่อนอื่นเราต้องหาผู้รู้กันก่อนนะคะวันนี้ได้รับเกียรติมากๆเลยค่ะจากท่านรองนายกเทศมนตรีอำเภอพนมไพรค่ะคุณธินกรพันธโคตรค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณนกครับ
คุณธินกรหรือว่าคุณนกนะคะชื่อเดียวกันเลย
ครับ
<laughs> ค่ะขออนุญาตเรียกว่าคุณนกละกันนะคะวันนี้แหละค่ะต้องรบกวนคุณนกพานก
ครับ
<laughs> แอบแอบงงๆนิดนึงนะคะไปดูวิธีการทำบั้งไฟแล้วก็ช่วยอธิบายฟังหน่อยว่าบั้งไฟมันมีกี่ประเภทอะไรยังไงค่ะแต่ก่อนอื่นเลยนกกำลังสงสัยอยู่ค่ะว่าคุณนกพานกมาอยู่ที่ไหนคะตรงนี้
อ๋อที่นี่คือค่าย เทพเวลานะครับ
ค่ะ
อ่าเป็นที่ที่ผลิตบั้งไฟส่งทั่วประเทศ
ค่ะที่
ถือว่าเป็นค่ายที่ใหญ่ที่สุด
อ๋อค่ายที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ในประเทศไทยแล้วก็ส่งออกทั่วประเทศไทย
ค่ะโหถือว่าเป็นโอกาสดีมากๆเลยถ้าอย่างนั้นต้องรบกวนคุณนกพาไปเดินดูรายละเอียดทุกซอกทุกมุมได้ไหมคะ
ยินดีครับเชิญครับ
ยินดีเลยโอเคค่ะงั้นเลยตามมาค่ะ
นกครับนี่คือบั้งไฟ
บั้งไฟอ๋อหน้าตาเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเพิ่งเคยเห็นใกล้ๆแบบนี้
เนี่ยแหละครับบั้งไฟ บั้งไฟในสมัยอดีตเนี่ยจะใช้ไม้ไผ่ในนี้ก็ได้รับการพัฒนาขึ้นมาโดยใช้ท่อ
ค่ะ อืมค่ะ
พีวี ซี ครับเพราะว่าหาง่ายนะครับแล้วก็ในการผลิตได้รวดเร็วนะครับ
อ๋อ ค่ะ แล้วจริงๆบั้งไฟนี่มันมีกี่ส่วนอะไรยังไงคะอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
จะมีเรา
ค่ะก็คืออันนี้ยาวตั้งแต่ตรงนี้นี่ลงไปเลยนะ
นะครับ เรานี่ขนาดเขาเรียกขนาดบั้งไฟหมื่นขนาดเมตรสามสิบ
อ๋อค่ะคือเราละ
นะครับส่วนมากเขาจะนำไปแข่งขันจุดสนุกสนาน
อืม
บั้งไฟที่นิยมมากที่สุดนะครับมีจำนวนเยอะที่สุด
ค่ะคือบั้งไฟหมื่นอันนี้
บั้งไฟหมื่นอันนี้นี่ก็จะเป็นส่วนหางจะใช้ไม้ไผ่
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็จะมาเหลาให้บาง
ค่ะ
นะครับเพื่อให้ขึ้นสูงที่สุดเบาที่สุดก่อนที่จะจุดก็จะมีการเขาเรียกว่าล้างบั้งไฟ
อือหือคือยังไงคะล้างบั้งไฟ
จะมีการล้างก็คือใช้น้ำในการเพิ่มความชื้นภายในเรา
โอ้คุณนกขาที่เขากำลังจะวางท่อน้ำกันอยู่หรอคะทำไมไม่มีคนเลยคะเขาไปไหนกันหมด
อ๋อไม่ใช่ครับนี่คือบั้งบั้งไฟแสนนะครับนี่คือบั้งไฟที่พร้อมที่จะไปจุด
อ้าว อ๋อ นี่คือท่อที่เขาใส่ดินปืนไปแล้วหรือเปล่าคะอ๋อ
ไปแล้วเรียบร้อยแล้ว
อยู่ข้างใน
นะครับแล้วก็รอที่จะนำไปจุดนะครับ
อืมข้างในนี้เป็นดินปืนแล้วนะ
นี่นะครับทางนี้นะครับคุณนก
โอ้ นี่เหรอคะ
นี่คือบั้งไฟล้าน
บั้งไฟล้านใหญ่กว่าเมื่อกี้
ใหญ่กว่าเมื่อกี้ครับ
โว้
ราคาที่ผู้จ้างทำก็จะประมาณสัก สามหมื่นห้าถึงสี่หมื่น
อ
ถ้าไปืจุดไกลๆนะครับมีผู้ที่มารับมามาจ้างให้ทำไปจุดไกลๆเนี่ยก็จะตกประมาณห้าถึงหกหมื่น
ม ค่ะ
ก็มาถึงสุดยอดของบั้งไฟ
โอ้บั้งไฟสิบล้าน
นี่คือบั้งไฟสิบล้านครับ
My God
ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางสิบนิ้ว
อ๋อ
นะครับนี่ถือว่าเป็นบั้งไฟที่ใหญ่ที่สุดแล้วในขณะนี้
ค่ะโหอันนี้ใหญ่ที่สุดแล้วนะสิบล้าน
ใหญ่ที่สุดแล้วขณะนี้นะครับแต่ก็มีช่างที่ต้องการที่จะทำใหญ่กว่านี้
ค่ะ
แต่ก็ยังยังเกรงอันตรายแล้วก็ค่าใช้จ่ายจะสูง
อ๋อ
ตัวนี้ตกราคาหลายแสนบาท นะครับในการจุด
เป็นแสนเลยเหรอคะ
นะครับ ประมาณแสนบาทเพราะว่าต้องใช้แรงงานอย่างมากเพราะมีน้ำหนักมาก
อืม อื
น้ำหนักดินปืนจำนวนดินปืนมาก
ม ค่ะ ส่วนประกอบหลักๆของบั้งไฟก็คือเหลาบั้งไฟหางบั้งไฟและลูกบั้งไฟค่ะ เหลาบั้งไฟก็คือส่วนที่ใช้บรรจุดินปืนเป็นรูปทรงกระบอกกลมยาวทำด้วยไม้ไผ่มีขนาดต่างกันตามชนิดของบั้งไฟค่ะแต่ปัจจุบันนำวัสดุอื่นเช่นท่อเหล็กท่อพลาสติกมาใช้แทนไม้ไผ่ค่ะเพราะสามารถอัดดินปืนได้แน่นและก็มีประสิทธิภาพในการยิงได้สูงกว่าค่ะ หางบั้งไฟเป็นส่วนสำคัญที่ทำหน้าที่คล้ายหางเสือเรือก็คือสร้างความสมดุลและบังคับทิศทางบั้งไฟเวลายิงขึ้นท้องฟ้าค่ะมีทั้งที่ทำจากไม้ไผ่และก็ทำจากเหล็กด้วยนะคะ ส่วนลูกบั้งไฟเป็นลำไม้ไผ่ที่นำมาประกอบเหลาบั้งไฟโดยมัดไว้รอบลำบั้งไฟค่ะบั้งไฟลำหนึ่งก็จะมีลูกบั้งไฟราวๆประมาณ แปดถึงสิบห้า ลูกขึ้นอยู่กับขนาดของบั้งไฟค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีลายบั้งไฟที่ส่วนใหญ่ก็เป็นลายกนกค่ะมีกรวยเชิงยาบซึ่งเป็นผ้าประดับใต้เหลาบั้งไฟตัวพระนางปล้องคาดและบุษบกค่ะ เมื่อกี้เห็นบ้างและแต่ละบ้างเป็นยังไงอยากรู้ขั้นตอนการทำค่ะมันมีขั้นตอนอะไรบ้างคะคุณนก
เชิญครับเดี๋ยวนี้มัน พบกับช่างกึ่มช่างกึ่มนี่ก็มีความชำนาญในการผสมดินปืนนะครับซึ่งแต่ละค่ายเขาก็จะมีสูตรของเขาใช้ทรายเป็นตัวบังคับกระบอกไม่ให้ยุบ
ค่ะ
ไม่ให้ขยายเวลาอัด
อืม
นะครับเพราะว่าจะใช้ไฮดรอลิกตัวนี้
เป็นตัวอัด
นะครับเป็นตัวอัด
เทดินประสิวลงไป
ค่ะ
เทลงไป
จะใช้ขนาดเท่านี้ใช่ไหมคะสำหรับบั้งไฟขนาดเล็กนี่
จะใช้ไปเรื่อยๆครับจะใช้ขนาดเล็กๆขนาด
ครับใช้ไปเรื่อยๆจนเต็มครับ
อ๋อเหรอ
น้อยๆ
ครับจนเต็ม
จะอัดเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นเพื่อความแน่น
อ๋อ
แล้วก็ใส่เหล็กลงไปเราจะอัด
ค่ะ
นี่ก็คือเหล็ก เขาเรียกสาก
อ
สากอัดบั้งไฟ
ืม อ่านี่คือที่เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ครับที่เสร็จแล้วจากอัดเมื่อกี้ครับ
ค่ะแอบขอดูหน่อยค่ะ
ไหนครับลองยกดูครับ
คุณผู้ชมค่ะหนักมากกี่กิโลคะเนี่ย
หกกิโลกว่าครับ
หกกิโลกว่า
ครับผม
ฝากถือหน่อยละกันนะพี่
ครับผม
อ๋อคือทำให้มันเป็นรู
ครับเป็นเหล็กที่ใส่ก็เตรียมเตรียมแล้ว แล้วก็ เตรียมไปรอมัด มัดใส่หาง
อ๋อนี่คือเอาไม้ไผ่มาประกอบแล้วใช่ไหมคะแล้วยังไงคือพันแบบนี้
มาประกอบแล้วครับ ถ้าพันแบบนี้แล้วก็จะเอาฟางมารัดอีกทีนึงแล้วก็ลวด
อื ม เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมคะเราได้เห็นขั้นตอนการทำบั้งไฟเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าอย่างหนึ่งที่อยากเห็นมากๆเลยพอทำบั้งไฟเสร็จแล้วมันต้องมีวิธีการจุดด้วยใช่ไหมคะคุณนก
ครับผม
ค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราได้ดูกันแน่วิธีการจุดบั้งไฟค่ะ
อ่าเดี๋ยวพาไปชมครับวันนี้มีการจุด
โอเคค่ะ
เชิญครับ
ประเพณีบุญบั้งไฟอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นงานบุญบั้งไฟที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยค่ะ เทศบาลตำบลพนมไพรร่วมกับหน่วยงานภาครัฐเอกชนและบริษัทบุญรอดเทรดดิ้งจำกัดจัดขึ้นทุกๆปีในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนเจ็ดซึ่งในปีนี้ก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ มิถุนายนค่ะ ที่นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะที่คุณนกบอกเอาไว้นะคะ ว่าเขาจะมีการจุดบั้งไฟกันค่ะ แล้วตอนนี้นี่เขากำลังเตรียมตัวกันอยู่นะคะ
ครับผม
ในขณะที่เรารอเขาจุดบั้งไฟกันอยู่ค่ะ ต้องเอ่อถามคุณนกนิดนึงนะคะ ว่าประเพณีบุญบั้งไฟจริงๆแล้วของภาคอีสานเนี่ยในแต่ละพื้นที่เขาก็มีวันงานประเพณีที่แตกต่างกันไปเหรอคะวันเริ่มไม่เหมือนกัน
ครับใช่ครับ วันเริ่มไม่เหมือนกันครับ
อ๋อแล้วอย่างพนมไพรนี่เริ่มเมื่อไหร่คะ
อ๋ออย่างของพนมไพรนี่จะเป็นประเพณีเริ่มที่ ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนเจ็ดของทุกปี
ค่ะ
นะครับซึ่งเป็น จุดเด่นของเทศกาลบุญบั้งไฟของอำเภอพนมไพรกิจกรรมในช่วงวันที่ยี่สิบสองนะครับวันเริ่มงานก็คือวันโฮม
ค่ะ
พี่น้องประชาชนชาวอำเภอพนมไพรก็จะรวมตัวกันนะครับสังสรรค์กันที่บ้านญาติพี่น้องทุกคนจะกลับมานะครับ
อืม อ๋อ ค่ะ
แล้วก็วันที่สองก็คือวันที่ยี่สิบสามนี้ก็คือวันแห่นะครับ คณะต่างๆขบวนต่างๆที่นำบั้งไฟ มาถวายองค์หลวงพ่อมาธาตุก็จะนำขบวนมาจัด ประกวดแล้วก็
ค่ะ
แห่รอบเมืองวันที่ยี่สิบสี่ นะครับก็จะชมการจุดบั้งไฟหมื่นบั้งไฟแสนบั้งไฟล้านบั้งไฟสิบล้านที่อลังการยิ่งใหญ่
อื
มีจำนวนบั้งไฟเป็นพันๆบั้ง
ม
นะครับได้ชมกันจุใจตลอดทั้งวัน
ค่ะ
ขอเชิญที่ร่วมงานประเพณี บุญบั้งไฟของอำเภอพนมไพรซึ่งปีนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับซึ่งก็มีคำขวัญว่า จุดบั้งไฟไหว้พระธาตุโฮมญาติพนมไพร บุญบั้งไฟเพ็ญเดือนเจ็ดนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับ
ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนมีเวลาว่างในสามวันนี้นะคะรับรองว่ามาเที่ยวงานประเพณีบุญบั้งไฟที่อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยสนุกสนานอย่างแน่นอนค่ะ ขึ้นไปแล้วค่ะคุณผู้ชมตอนนี้จุดบั้งไฟนะคะขึ้นไปเรียบร้อยเป็นอันแรกเลยค่ะโหเป็นบุญตามากเลยที่ได้เห็นสดๆตรงนี้เลยนะคะ
โอ้สุดยอดสุดยอด
พาเที่ยวไปชิมไป
สุขสันต์วันเกิด Happy birthday to you. ยินดีด้วยครับ Celebrate eighty years of Thai pride. ยินดีด้วยครับ
สิงห์คอร์ปอเรชั่น and Chelsea Football Club.
See you in Bangkok.
พาเที่ยวไปชิมไป
หลังจากที่เราไปชมวิธีการจุดบั้งไฟเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ท้องนกก็เรียกร้องหาของกินแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นกนัดกับผู้ที่จะพาเราไปทานอาหารอร่อยๆกันที่พนมไพรนี้ค่ะน่าจะอยู่อ้อ มาพอดีเลยล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมค่ะท่านรองติ๋มค่ะ ท่านเป็นรองนายกเทศมนตรีตำบลพนมไพรนะคะ อีกหนึ่งท่านที่จะพาเราไปชิมอาหารอร่อยๆกันในวันนี้
ค่ะคุณนกที่มาจากรายการเที่ยวไปชิมไปใช่ไหมคะ
แม่นแล้วแม่นแล้ว
ค่ะวันนี้เราจะพาไปชิมอาหารอร่อยอร่อยอาหารชื่อดังของอำเภอพนมไพร
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะไปเลยนะคะตามมาค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมคะอาหารที่อยู่ตรงหน้านกตรงนี้นะคะ ท่านรองติ๋มบอกว่าเป็นอาหารที่รสชาติเด็ด ใครไปใครมาก็ต้องสั่งที่ร้านน้องออยนี้ เดี๋ยวแนะนำเลยค่ะว่ามีจานไหนบ้างคะ
ค่ะคุณโนคะนี่คือปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียมพริกไทยค่ะ
อืม
อร่อยมากค่ะเป็นเมนูลือชื่อของครัวน้องออยค่ะ อันนี้ก็คือลาบปลาคัง ปลาเนื้ออ่อนผัดชา ต้มยำปลาคังค่ะ
ต้มยำปลาคังด้วย อย่างร้านน้องออยนี่เขาเปิดมานานหรือยังอะคะ
เปิดมาได้ประมาณสิบกว่าปีค่ะ
ค่ะ
สืบทอดมาจากคุณแม่ค่ะ
อาหารน่าทานมากๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยเห็นเมนูของร้านน้องออยก็มีอาหารหลากหลายอยู่เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะค่ะแต่ว่าลือชื่อก็คือประเภทปลาค่ะ
ไม่เพียงอือฮึ ค่ะประเภทปลานะคะเพราะว่าถ้าลองติ๋มบอกว่าปลาของที่ที่นี่ปลาของพนมไพรหรือว่าปลาที่ที่แม่น้ำชีเป็นปลาที่เนื้อสดนะคะแล้วก็รสชาติหวานอร่อยคุณผู้ชมคะแต่การที่จะพิสูจน์ว่าปลาน้ำชีเนี่ยสดจริงอร่อยจริงหรือเปล่าอย่างที่ท่านรองติ๋มบอกนะคะเราต้องชิมอย่างเดียวเท่านั้นค่ะเพราะฉะนั้นขออนุญาตชิมเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเชิญค่ะ
อืม หวานจริงด้วยค่ะท่านรองติ๋ม
ค่ะ
มันหวานกว่า ที่อื่นที่เคยชิมมาเลยอ่ะ กำลังอร่อยได้ที่เลยนะคะเดี๋ยวจะทานเพลินไปมากกว่านี้ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณท่านรองติ๋มก่อนนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณ ค่ะ
ที่ค่ะนกและคุณผู้ชมเนี่ยได้มาทานอาหารอร่อยๆที่ร้านน้องออยนะคะแล้วหลังจากนี้นกจะพาคุณผู้ชมไปชมเมนูสาธิตค่ะและแน่นอนต้องเป็นเมนูปลานะคะที่บอกว่าเป็นปลาจากลำน้ำชีนั่นเองค่ะจะเป็นเมนูอะไรต้องติดตามค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะมาถึงช่วงเมนูสาธิตกันแล้วนะคะวันนี้นกไม่ได้ลงมือทำเองค่ะ เพ<laughs> ราะว่ามีคุณออยนะคะบอกว่าเมนูสาธิตวันนี้เป็นเมนูที่ลูกค้าเนี่ยนิยมสั่งกันด้วยเมนูอะไรคะ
ลาบปลาคังค่ะ
ลาบปลาคัง
ก็อย่างแรกนะคะ ต้องเอาปลาไปแล่ปลาคังสดไปแล่แล้วก็เอาไปต้ม
ค่ะ
ต้มนี่คือลวกพอประมาณนะคะ แล้วก็ต้องใส่ใบมะกรูด
อืม ค่ะ
แล้วก็ตะไคร้
อือหือ
ข่าแก่ต้มด้วย ดับกลิ่นค่ะ
แล้วพอลวกเสร็จแล้วก็พักเอาไว้ก่อน
ใช่ค่ะ พักเอาไว้สักพักหนึ่งให้ไม่ร้อนมากค่ะนะคะเราก็จะเริ่มด้วยมะนาวค่ะ
ค่ะ อืม
พริกป่น ตามด้วยน้ำปลาค่ะ มีข่าอ่อน มีหอม
ค่ะซอยละเอียดเลยอือหือ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีต้นหอม ค่ะผักชีฝรั่ง
ใบมะกรูดกับผักชีฝรั่ง
พริก
ตามด้วยพริก
หมดเลย
ค่ะ
สุดท้าย
อือหือ
ข้าวคั่วอีกสักสามช้อน
อ๋อเราชอบข้าวคั่วมากเลยนะคะ
ค่ะ
เราก็ใส่อีกสามช้อนพูนมากเลย อือหือหน้าตาน่ารับประทานสุดๆเลยโอ้โหนี่เป็นฝีมือนกเลยนะคะคุณผู้ชม ฝีมือขั้นตอนสุดท้ายค่ะ
ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะลาบปลาคังนะคะวิธีการก็ง่ายมากอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นไปนะคะแล้วคุณออยก็ได้ทำให้ดูแล้วนะคะว่าแค่ผสมรวมกันค่ะแต่ที่สำคัญสูตรต้องเด็ดจริงๆถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวให้น้องออยฝากคุณผู้ชมมานิดนึงว่าถ้าอยากจะมาร้านน้องออยเนี่ยมาได้วันไหนตอนกี่โมงบ้างคะ
อ๋อมาได้ทุกวันแต่ว่าเว้นวันเสาร์ค่ะ มาตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึงสามทุ่มนะคะ อยู่ที่อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดข้างเทศบาลอำเภอพนมไพรค่ะ
ค่ะหายากไหมคะ
ไม่ยากเลยค่ะ
ถ้ามาไม่ถูกทำยังไงดีอ่ะ
ถามใครก็ได้เลยค่ะรู้จักหมด <laughs> ใช่ค่ะ
อ๋อ ร้านน้องออยอยู่ตรงไหน บอกทางได้เลย
ได้เลย
ยังไงถ้าคุณผู้ชมแวะมาแถวนี้ค่ะก็มารับประทานที่ร้านน้องออยได้เลยค่ะรับรองว่าเมนูทุกจานอร่อยเด็ดจริงๆค่ะวันนี้ขอบคุณน้องออยมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เป็นไงกันบ้างคะเที่ยวไปชิมไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดสัปดาห์นี้หวังว่าคงถูกใจคุณผู้ชมนะคะเพราะว่าวันนี้นกพาคุณผู้ชมทั้งเที่ยวทั้งชิมค่ะรับรองว่าคุณผู้ชมเต็มอิ่มอย่างแน่นอนเลยล่ะค่ะสำหรับสัปดาห์นี้หมดเวลาของรายการเที่ยวไปชิมไปแล้วสัปดาห์หน้าพบกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เหนือหรือว่าภาคไหน จะพาเที่ยวชิมไปตามถิ่นไทยจะภูเขาหรือทะเล ก็ไป พาเที่ยวไปทั่วไทย พาเที่ยวไปชิมไป
ลาสามเดือน ลาออกไม่ดีกว่าเหรอไปบวชทำไมต้องสามเดือนล่ะ
อ๋อ ก็เพราะว่าตื่นตีสี่สวดมนต์นั่งสมาธิเดินบิณฑบาตฉันเช้าสายนั่งสมาธิฟังธรรมฉันเพลบ่ายปฏิบัติธรรมกวาดละวัดถูโบสถ์เช็ดศาลาค่ำทำวัดเย็นนั่ง